บทที่ 20 บ่ายวันหนึ่ง ครูไพลินเดินเข้ามาในห้องเรียน เห็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังคุยกันอยู่หลังห้องเรียน บางคนก็นั่ง บางคนก็ยืน ครูไพลินจึงบอกให้ไปนั่งที่เดิม แล้วถามนักเรียนว่าคุยกันเรื่องอะไร สมคิดบอกว่าบ้านเขามีไฟฟ้าใช้แล้วครับ นักเรียนชายคนหนึ่งตอบ สมคิดมีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่เมื่อไรจ๊ะ ครูไพลินถาม เมื่อวานนี้เองครับ สมคิดตอบ และพูดต่อไปว่า ช่างไฟฟ้าตัดต้นไม้ที่กีดขวางออกก่อน จึงต่อสายไฟเข้าบ้าน เพิ่งจะมาติดหลอดไฟในบ้านเสร็จครับ ก็ดีแล้ว สมคิดจะได้ทำการบ้านตอนกลางคืนสะดวกขึ้น ครูไพลินกล่าว สมคิดจึงพูดว่า พ่อจะซื้อโทรทัศน์ด้วยครับ ผมชอบดูมวยและการ์ตูนเพราะสนุกดี แต่พ่อผมชอบดูข่าวและเหตุการณ์ในบ้านเมือง ครูไพลินถามนักเรียนว่าใครรู้จักของที่ใช้ไฟฟ้าบ้าง นักเรียนหลายคนช่วยกันบอกชื่อของใช้หลายอย่าง เช่น วิทยุ โทรทัศน์ เตารีด พัดลม ตู้เย็น และหม้อหุงข้าว ครูไพลินกล่าวว่าของเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า มานีเล่าว่าตอนที่เขาไปกรุงเทพ เขาเห็นร้านค้าและถนนหลายสายมีไฟฟ้าสว่างจ้าและมีสีสวยงดงามมาก ครูไพลินอธิบายว่าหลอดไฟฟ้ามีหลายชนิดและหลายสี เราเลือกใช้ได้ตามความต้องการ แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง อย่าจับหรือแตะสายไฟที่ไม่มีอะไรหุ้ม จะเป็นอันตราย ปิติพูดว่าหมู่บ้านของผมมีไฟฟ้าตามถนน เวลาไปไหนตอนกลางคืนสะดวกมาก ไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้วล่ะครับ ครูไพลินบอกนักเรียนว่าอำเภอของเรามีโรงไฟฟ้าและปล่อยไฟฟ้าไปตามสายไฟเพื่อให้คนในหมู่บ้านใช้ จึงมีไฟฟ้าตามถนนด้วย นักเรียนนิ่งฟังด้วยความสนใจ ไฟฟ้าตามถนนเป็นของสาธารณะ พวกเราต้องช่วยกันรักษา ครูไพลินอธิบายเพิ่มเติม